ไปแล้วลูกพี่ เดี๋ยวพี่หลังบอกกูจะขึ้นยังไงเด้อ
เดี๋ยวจะหงายให้ดู
เอออันนี้คนจัดนะครับคนจัด เขาบอกว่าคนจัดต้องขี่ขึ้นให้ได้ด้วย ยังไงพี่จะขึ้นยังไง
มันไปยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้ครับพี่อ่ะ
นี่กะ
ใช่ เดี๋ยวพี่หลังบอกว่าผมเป็นคนจัดเดี๋ยวผมจะขี่ขึ้นให้ดู
ครับ
เดี๋ยวรอดู skill ครับหลัง silly fools ไปแล้ว skill แกครับหลัง silly fools รถไฟฟ้านะครับ ไปแล้วเว้ย รถอะไรก็ไปได้ ไป <laughs> ตายตายตายพี่หลังกู พี่หลังกูตายพี่หลังกูไปแล้ว <laughs> ทำไมพี่
หายใจไม่ออก
หายใจบ่ออกตายพี่หลังกู นี่สภาพครับ
ทิ้งรถเลยครับ
พี่หลังบอกกูบอกเอาอย่างสักอย่างแล้ว อันนี้ขนาดเนินแรกนะครับ
โอ้ตายเนี่ย
นี่คนจะเส้นทาง สภาพ หือ หือ เดี๋ยวว่างๆ พี่แอบโทรหาผม ไม่ต้องไปเยอะ เดี๋ยวผมพาไปเที่ยว แอบไปแอบไปพี่ไปสองสามครั้งพอละ ไม่ต้องไปเยอะ เดี๋ยวผมไปทำคลิปให้พี่สนุก ไอ้นัท
บ้าปัก
บ้าปัก ไอ้นัท ไอ้นัทมึงจะฆ่ากูไอ้นัท แน่มาคุยแน่มาคุยมึงเอาหลังมาฆ่าทำไงเนี่ย ตายละพี่กู
พี่หลังเป็นไงบ้างครับพี่หลังครับ เป็นไงบ้างครับพี่
ตายหาแล้วพี่หลังกูขอจะดมนะครับขอจะดมหน่อย
ไหวไหมครับ
ตายหาแล้วพี่หลังกูตายแล้วพี่หลังกูตายแล้ว
เดี๋ยวเนี่ย
เอาแค่
อย่าเพิ่งถามครับ
กูเหนื่อยกูเหนื่อย กูแย่กูแย่แล้ว
ไม่เอาแล้วครับ300,000 300,000 กว่าบาท
พี่หลังบอกกูแย่กูแย่
ไฟฟ้า300,000 กว่าบาท
โหถ้ามันฝนตกนี่มันจะขนาดไหนวะเนี่ย
ไม่เอาแล้วครับ
ธรรมดาเงิน300,000ใช่ไหมครับ
ไอเนี้ยคันเนี้ย300,000
อ๋อ มือตึงๆหน่อยมือตึงๆหน่อย
นี่กลับรถให้อ้ายหน่อยอ้ายลงแล้ว
ตายหาละ
บอกขึ้นต่อแล้ว
พี่เอามาสูสีหน่อยกับพี่หลังเอ้ยกูสามารถถ่ายคลิป
เขาเรียกว่าท้อใจ
เฮ้ยยัง ไปละ
เอาไปได้ก็เอาไป
จากการที่เราทำการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับเนินดันเนินที่1นะครับ นี่ครับเราก็จะมาถาม นี่ครับท่านผู้นี้ผมเป็นไง นี่ถามก่อน เป็นไงพี่เนินแรกของพี่เป็นไง
เขาเรียกว่า ซัมแฮก
สำแฮก <laughs> สำแฮกตอนนี้เป็นหลังเจอสำแฮกไปแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวไปจุดที่2ครับ เจอกันตุลาคมนี้ เดี๋ยวรอรายละเอียดขอนั่งคุยกับพี่หลังดีๆเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ฟัง สายลุยเตรียมตัวสิงห์ปาร์ค